3 เรื่องที่ปัตตานี FC ต้องทำเพื่อหวังโค่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเชื่อได้เลยว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะที่ชาวปัตตานี FC ครับรอคอยแมตช์การแข่งขันเกมนี้ในการไปเยือนช้างอารีนาปราสาทเหล็กของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับในศึกช้าง FA ครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่มีประวัติศาสตร์รอให้ปัตตานี FC ขีดเขียนอยู่หากสามารถโค่นบุรีรัมย์ลงได้ครับที่ต้องใช้คำว่าโค่นเนี่ยเป็นเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือเบอร์หนึ่งของไทยในตอนนี้เพราะฉะนั้นจะเอาชนะพวกเขาได้ ต้องถอนรากถอนโคนแน่นอนว่าปัตตานี FC ครับไปเยือนในฐานะที่เป็นรองอย่างชัดเจนนะเรื่องของคุณภาพการเล่นนอกบ้านการเดินทางไกลย่อมมีผลต่อสภาพร่างกายอยู่พอสมควรนะครับแต่พจจิเชื่อว่าลูกฟุตบอลลูกกลมๆครับ กับฟอร์มการเล่นของปัตตานี FC ที่สามารถล้มยักษ์ไทยลีก1มาได้ถึง2ทีมใน2รายการเนี่ย ความเชื่อมั่นของพวกเขาย่อมเต็มเปี่ยมครับ และสามารถต่อยอดได้ในเกมนี้และนี่คือ3เรื่องนะครับที่ปัตตานี FC ควรจะต้องทำหากหวังล้มยักษ์ไทยลีก1เป็นทีมที่3ครับ เรื่องแรกเลยทิ้งความกดดันไว้ในห้องแต่งตัวและลงไปเล่นให้สนุกครับ ถ้านักเตะปัตตานี FC ทุกคนสามารถขจัดความกดดันลงได้เนี่ยแผนที่โค้ชหานวางไว้ย่อมจะเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดครับการเล่นด้วยความผ่อนคลายมีความกระหายมีความมุ่งมั่นที่ผสมเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยครับนักเตะปัตตานี FC น่าจะทำออกมาได้อย่างเต็มที่เรื่องที่2ครับอย่าเล่นด้วยความกระหายจนเกินลิมิตครับโค้ชจีเชื่ออย่างหนึ่งว่านักเตะปัตตานี FC ทุกคนมีความมุ่งมั่นใจเกินร้อยใส่สุดแน่นอนครับแต่อย่าใส่จนสุดอย่างที่โค้ชจีบอกเพราะมันจะกลายเป็นดาบสองคมได้ คมแรกสภาพร่างกายครับที่เกมนี้เนี่ยต้องใช้พลังงานเกิน 100% เต็มเพื่อต่อกรกับนักเตะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับหากไม่รู้จักผ่อนเกมแล้วมัวแต่เร่งสภาพร่างกายที่เจอความกดดันเข้าไปด้วยเนี่ย มันจะล้าเร็วกว่าที่ควรจะเป็นนะจังหวะนั้นแหละครับก็จะโดนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเล่นงานในทันทีคมที่2ครับความมุ่งมั่นจนเกินเหตุเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อการ เข้าปะทะซึ่งนักเตะ